พวกเราในรายการ
แก้
แก้ม
ม
ป่อง
ป่องน่า
น่ารัก
รักชาแน
Channel วันนี้จะมาทำ
อันนี้ก็รีวิวของเล่นแต่ซึ่งแกะแล้วนะคะ
แกะรอไว้แล้ว
และขอโทษด้วย แต่ต้องขอโทษด้วยนะที่แกะก่อน อ้าวอันนี้
แล้วอันนี้ไม่มีเหรอแล้วทำไมมีดมัน
ทำไม
แล้ววันนี้ไปไหนเขาไม่มีมาให้เหรอ
ไม่รู้สิ
โอ้ย โอเคมารีวิวกันเลย จะขยับไปไหน อันนี้จะเป็นอะไรคะ
เป็นที่ปิ้งขนมปังหนึ่งค่ะ
มันกดแล้วมันจะเด้งนะคะ แต่กดไม่ได้ไม่มีแรงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊ส
มันต้องใช้ถ่านค่ะ
อุ๊ย ตกใจหมดเลยอ่ะ
นี่ค่ะหม้อ ค่ะหม้อ
มันจะดับไปเองนะนี่กดอันนี้ก็เป็นทอดกับย่างกดได้ทั้งสองปุ่มเลยใช่ไหมนี่เป็นเตาอบนะคะ เดี๋ยวมันจะหยุดไปเอง
ค่ะ
นี่ค่ะ โอเค
อ่ะ
ต่อมา
ต่อมาเป็นหม้อค่ะ หม้อ เปิดฝาได้ ปิดฝาได้นะ
นี่เป็นกระทะ
แล้วอันนี้จะเป็น แก้วน้ำ
กาน้ำนะคะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นถ่านค่ะ
นี่ อันนี้จะเป็นเขียงนะคะ เอ้ยถาด
ถ่าน
ถาดไม่ใช่ถาด นี่นะคะกาน้ำ
เขาพูดกันยังไงก็ได้พูดนี่ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหวังอย่างนี้หรอก
ต้องพูดได้ถูกสิ นี่ไปที่เก็บของแต่เก็บไม่ได้หรอกมันเล็ก เล็กมากเลยแหละ
พูดแล้วพูดอีกไม่ได้
ฮะ
พูดแล้วพูดอีก
โอเค
ทำไมเอาไม่ได้เนี่ย
นี่นะคะจะเป็นอะไรตะหลิว
คุณค่ะคุณค่ะช่วยแกะมีดให้หน่อยค่ะแกะไม่ได้ อันนี้เป็นที่อะไรอ่ะอะไรนะจำไม่ได้
ที่คีบ
ใช่ที่ขีด
อันนี้เป็นมีดนะคะ อันนี้เป็น
ตะหลิว
ที่ถ่ายตรงนี้เป็นเหมาะเป็นนั่งทำอะไรตรงนั้น โอเคนะคะ เก็บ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 โอเคนี่คือเซตที่2นะคะ ซึ่ง
เป็น
อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับห้องครัวเลยเฉพาะ ที่เก็บที่ทำอะไรเงี้ยนะคะ เอ้ยไปไหนหันมาก่อนหันมาก่อนอย่าเพิ่งแกะนี่จะเป็นอะไรคะไมโครเวฟหม้อหุงข้าวที่ต้มไข่หรืออบไข่ไม่รู้นี่ที่
ที่อบ ตู้เย็น
ตู้เย็น จะพูดที่ทำ
แกะกันเลยนะ
แกะเลย
แกะ ทำไมอันนี้มันแกะยากจัง
โอเคหลังจากเสียเวลาแกะกล่องไปตั้งนานนะคะคือว่าเทปมันติดอะค่ะ อันนั้นเราแกะไม่อันนั้นเราแกะเทปไปแล้วเนาะอันที่สองเรามีเทปอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ติด สมมุติเหรอ อ่ะ
ไม่ได้สมมุติ โอเคนะคะ มันจะเป็นอะไรคะที่ต้มไข่หรืออบไข่ไม่รู้
ต้มไข่
กดนี่นะคะ
น่าจะอบค่ะ
มันจะอบนะคะ แล้วอันก็เปิดฝาได้ด้วยนะคะ
แต่อันนี้นะคะ
ถ้าเกิดโดนปุ่ม ถ้าโดนปุ่มมันจะไม่มีเพลงนะคะ ปุ่ม เห็นไหมแต่ถ้าไม่โดนปิดไปเลย
จะกด ถ้ากดนะมันก็จะไม่มีนะคะไม่มีเสียง
เวลาปิดก็เลยไม่มี ส่วนนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวนะคะ กดตรงนี้เพื่อเปิด ส่วนกดตรงนี้เพื่อ หุงข้าว
แต่มันไม่ได้ค้างนะคะ
ต่อไปอันนี้ค่ะ อันนี้เปิดตรงนี้เลย
ไมโครเวฟ
เปิด เอ้ย เปิดมันก็จะมีไก่อยู่ข้างใน แล้วก็หมุนได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่มันหมุนได้ด้วยนะคะหมุนตรงนี้แล้วไก่ก็จะหมุน
เดี๋ยวเรามาดูเซตต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูเซตกัน
ส่วนอันนี้เกี่ยวกับการทำความสะอาดผ้าโดยเฉพาะเลยค่ะ
แล้วก็เป็นทำความสะอาด
เครื่องดูดฝุ่น ไม่เกี่ยว
พื้น
มาเลย แกะ
ทำไม
ใช่
ไม่ออกอะ
ได้แล้ว หลังจากที่แกะกล่องได้แล้วแล้วก็เปิดมาเลย อันนี้จะเป็น เครื่องซักผ้านะคะแต่ว่าไม่มีอะไรทำอะไรไม่ได้เลยเปิดได้อย่างเดียวนะ
เครื่องซักผ้า นี่ตาซื้อถ่านเอมาแล้วอ่ะมันต้องใช้ถ่านเอ
กด แต่ว่ายังไม่ได้ใส่โนเอ้ยปิดเครื่อง โอเค อันนี้ก็เป็นเครื่องเย็บผ้านะคะ กดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
กดตรงนี้นะคะ
อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวเราก็ปิดไป ต่อไปเตารีดนะคะ
นี่อันนี้กดสิ
อย่าเพิ่งเอาเตารีดก่อน เตารีดก็
ทำไม
เดี๋ยวก่อน เตารีดก็กดตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีละอย่างสิ ต่อไป นี่ค่ะ เครื่องดูดฝุ่นนะคะ
เสียงมาม่า
ปิดไป โอเค ก็ไปดูเซตต่อไปกันเบยเซตสุดท้าย เซตสุดท้ายคือเซตที่
เป็น
4สำหรับตุ๊กตา แกะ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 
เปิดไม่ออก
ได้แล้ว
เอ้ย
อู้ โอเคเปิดเลย นี่จะมีตุ๊กตาด้วยนะคะชื่อ
อย่าแป๊บนึงอย่าแป๊บนึงอย่าเพิ่งเอาออก
ตุ๊กตาชื่ออะไรดี ชื่อเลิฟไหม
เลอะเหมือนเดิมแหละ
ชื่อเลิฟนะ ชื่อเลิฟเหมือนที่เราเคยแต่งเอาไว้นะ โอเค ตอนแรก อันนี้จะเป็นอะไรคะ ไดร์เป่าผมกดแล้วก็จะเป่าได้นะคะ
เนี่ยมีลมด้วยค่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
แต่มันไม่ค่อยผมไม่ค่อยกระจุยกระจาย อันนี้ ไม่มีเสียง
กล้องถ่ายรูปไม่มีอะไรเลยนะคะ
ไม่
นี่ค่ะไม่มีอะไรเลย
มีเสียง อันนี้อย่าเพิ่งแกะ
นี่เป็น
อันนี้อย่าเพิ่งแกะมันนะ อย่าเพิ่งฉีก
นี่นะคะ กดเพื่อกดแล้วมันจะมีรูปนะคะ แล้วกดนี้ก็จะมีรูปนะคะ กดค้างนะคะ ไม่ใช่กดครั้งเดียวมันจะไม่มีโอเคกดเพื่อเปิดเพลงก็มีแค่นี้แหละ เปิดได้นะคะสองตรงนี้เปิดได้แต่จะไม่เปิดให้ดูเพราะว่า ไม่เอาอะ เดี๋ยวขี้เกียจปิดอะ โอเค หลังจากรีวิวกันเรียบร้อยแล้วก็โอเคอะนะ เดี๋ยวก็เก็บทีหลังดีกว่า อย่าลืมกด
ไลค์
กด
สับตะไคร้ทางด้านล่างคลิปนี้เลย
เพื่อ มีปัญหาอะไรก็อย่าลืม คอมเมนต์มาได้พวกเราจะ
ไม่ไปช่วย
นะเดี๋ยวเขาก็ไม่ติดตามเราหรอก โอเค อย่าลืมกด favorite
เราแกล้ง
favorite หรือกดแชร์ด้วยก็ได้นะ favorite หรือรายการโปรดหรือ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย